ครับวันนี้ก็มาเป็นลำแต่กลับไปเป็นหอครับ อันนี้อนุบาลครับ อันนี้ระดับเทพครับ เทพแคบครับ ครับแน่ขนาดไหนก็ล่วงครับวันนี้
โอ้ไว้มีแต่ตัวสวยๆมา
สนามเป้าโคราชเช้าวันนี้ครับ
พี่ป้อมสองโมงนะครับ อ่าอ่าสองโมงครับ พอดีพอดี เดี๋ยวก็ไปได้ลำดับที่ไหน
มันเป็นไงมันคือเป็นอย่างนั้นเลยอ้อยเลย
จะ
ฮะ
เข้าพุ่มไม้ด้วย
โอ้โคตรสวยเลยตัวเนี้ย เรายังชอบเลยนะตัวเนี้ย
ตาย
มันมันอยู่ในความเร็วเครื่องบินตัวเนี้ย เรายังชอบเลยออกแบบตัวนี้โอ้
ผมไม่ได้
คนงามเลย
ตกเลยตกไปตรงนั้นตกทุกทีเลย
ครับวันนี้เราจะ test ครั้งที่สองครับ จากซากเครื่องบินของจากแคปครับกำลังจะ test สายหลุดก่อน สาย
โอ้โห โคตรไหวอ่ะสุดยอด
ครับเป็น test ครั้งสองครับ
พี่แดนอย่าเพิ่งเล่นท่าพี่ไปไป อย่าเพิ่งเล่นท่าพี่โอ้ยเลี้ยวไป โอ้ มันเลี้ยวไม่มา
ตีลังกาเลี้ยวเอาตีลังกาแล้ว
โอ้
เบาไปหน่อยเบาไปหน่อย
เอามาใกล้เลยโฉบไปใกล้เลย มา <coughs> ทางนี้ ไว้ไปตะวันตะวันออกเราวิ่งมาหาตัวเอง ไปอีก
พี่ชนล่มบินนะพี่
เดี๋ยวการเข้า เอาเถอะเถอะ
ขอย่อยกลับก่อนครับ ครับ เฮ้ย
ตาเดียวตา มาเร็วๆ ไม่เอาถ่านก้อนเมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้ก้อนเก่า
เอาเลยไปเลย